เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเอก
อ่าน
รีวิว
วันนี้เราคู่ไหนครับพี่
วันนี้เราอยู่กับ Nike GT Run
ก็เป็นรุ่นที่เฮียแอบเล็งนะพี่
ทำไมอ่ะ
คือรู้สึกว่าเฮียชอบตรงพื้น
ชอบตรงพื้น
มันแปลก
อ๋อ พื้นมันเท่ดี
มันมันแปลก
คือจริงๆนะ ผมอะดูมาตั้งแต่ Nike จี ที Cut
ๆครับ
แต่เผอิญว่ามันเพรียวสวยมากแต่ไม่เหมาะกับสไตล์ผม
อืม
แต่ตัวนี้เหมาะ
เอาเลยไหม
เอาเลย
จัดไป
ใส่เงินเสียตังค์เลยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รีวิวรีวิวรีวิวแฟ
อ๋อไม่ใช่ นะครับ ก่อนจะเริ่มต้องแน่นอนต้องขอบคุณ Hoop Station
ใช่แล้ว
นะครับ ส่งมาให้เราเช่นเคย
เรียกว่าจัดหนักเลยรอบนี้
นะครับ จัดหนัก
อืม
วันนี้อยู่กับ GT Run
กล่องสวยอ่ะ
จี ที ย่อมาจากอะไร
ย่อจากอะไรพี่
อ่าน
Gen เอ่อ great
เอาขอโทษสายตายาวโทษที
เอาเรา
โทษที
Greater than
โอ้โห ลุงจริงๆ
โหก็จะอ่านได้ขอโทษ
จีทีคือ Greater Than
ครับ
ประมาณว่าดีกว่า
ยิ่งใหญ่กว่า
ยิ่งใหญ่กว่า
อ่า
นี่คือคอนเซปต์ของซีรีส์
ครับ
นะครับ ซึ่งเขาจะมี สาม อัน
ครับ
Cut Run Jump
อืม
อันนี้ Run
อันนี้ run
แปลว่าวิ่ง
น่าจะเป็นพวกสายวิ่ง
ถูกต้อง
เดี๋ยวมาดูกันเอามาดูกล่องกันก่อนเฮ้ยโลโก้สวยโลโก้สวยโลโก้สวยมาก
มีโลโก้จริง โลโก้สวยนะ เออเหมือนแบบเป็นแบบเป็น rhythm and smooth
ใช่ใช่ใช่สวยสวยโลโก้โดน
ประมาณนั้นเลยนะครับมี Greater Than เขียนมาให้นิดนึง นี่ฮะ
มันจะสะท้อนแสงไม่รู้เห็นหรือเปล่า
โอเค ดูข้างในเลยแล้วกัน
จัดไป
ฟึบช่างมัน ราคาป้ายอยู่ที่
หกพันสี่ร้อยบาทครับ
ซึ่งบอกเลย
ครับ
อันนี้เป็นสีใหม่
ครับ
หกพันสี่ร้อย
ครับ
แต่ถ้าเป็นสีเก่า
คือ
ราคามันจะถูกลง
อ่าเพราะตอนนี้ฮุบเขาจะมีทำราคาพิเศษอยู่
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นไปเลือกดูได้ทางเว็บไซต์นะครับ
เข้าไปเยี่ยมเยียนได้ครับ ใช่แล้ว
hoop station th
ครับ
com นั่นเอง
ครับ
อ่ะ มาดูตัวรองเท้ากันดีกว่านะครับ รุ่นนี้เนี่ยต้องเริ่มจากนี่เลย
ครับ
ระบบรองรับแรงกระแทก
ครับ
นะครับ เพราะมันเป็นจุดเด่นที่สุดของมัน
อืม
นะครับ เห็นเทาๆ ตรงเนี้ย
ครับ
โฟม React
ครับ
นะครับ โฟม React เนี่ยคือเป็นโฟมที่มีน้ำหนักเบา
อืม
ให้ความนุ่ม
ครับ
ความเด้ง
ครับ
ดีเลยล่ะ เรียกได้ว่าตรงเนี้ยถูกอกถูกใจ
ใช่ อืม
สาย Nike ชอบอยู่
ครับ ครับ
นะครับ แต่มันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ทั้งหน้าเท้าและส้นเท้า
คือ
นะครับ คือ หน้าเท้าเนี่ย เป็น Zoom Strobel
ครับ
Zoom Strobel เนี่ยถูกใช้ใน
ครับ
Nike Cosmic
หา
อ่าเพราะฉะนั้น feel นั้นน่ะมันถูกเอามาใส่ในนี้ด้วย
ครับ
เพิ่มการตอบตอบสนองเวลาที่เชื่อมเข้าไปกับ React หน้าเท้า
อืม
มันจะให้วางเท้าที่แบบเต็มเท้า แล้วแล้วมีการตอบสนองจากซูม
มั่นคง อ่าเด้งออกไปได้ค่อนข้างดีโอเค
วิ่งเด้งออก เพิ่มแรงดีด อ่าซึ่งตัวเนี้ยเขาให้ให้แบบ เออเขาเรียกว่า feel การดีดเด้งอ่ะของหน้าเท้า
ครับ
มากกว่าส้นเท้า
ครับ
เพราะว่าใช้ในการวิ่งการการดีด
เป็นสายวิ่ง อ่า
เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าใส่เข้าไปเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงหน้าเท้าก่อนส้น
ครับ
นะครับ ตัวนี้เน้นๆมาเลยนะครับ
โอเค
ส่วนส้นเท้าเองนะครับคือถ้ามองจากด้านใต้
อืม
ก็จะเห็นชิ้นแอร์ฝังอยู่ด้านใน
อ่าเขาเจาะให้เห็นอยู่
อ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้มี Zoom Air ด้วย
ครับ
อยู่ที่ส้นเท้าด้วย
ครับ
นะครับ จากเทคโนโลยีที่เขาใส่มา
อืม
สายวิ่งแน่นอน
ใช่แล้ว
สายวิ่งที่ดีต้องมีพื้นที่หนึบ
ครับ
มาดูลายพื้นกันนะครับ ลายพื้น เอ่อผมเรียกมันว่า ลาย ลาย
เหมือนลาย เหมือนลาย
ลายพื้น
เหมือนลายน้ำ
ผมเรียกว่าลายพื้น
มันเหมือนลายน้ำอ่ะ
นะครับ มีลวดลายที่แบบลักษณะคือผมผมมองคร่าวๆมันคล้ายๆ herringbone อยู่หน่อยๆ
ครับ
มีการวาง pattern แบบนั้นเพียงแต่ว่าเขาใช้หนังการเป็นลายคลื่น
เป็น curve
นะครับซึ่งมีความถี่ค่อนข้างเยอะใส่เข้ามา
อืม ใช่
ตัวนี้
ใช่
เรียกได้ว่าให้ความยึดเกาะต่อพื้นผิวอะ
ครับ
ค่อนข้างดีทีเดียว
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่า อืม เท่าที่สัมผัสดู
อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับพื้นปูนเท่าไหร่
อาจจะมีการกินปูนได้
ใช่
นะครับ
ใช่
ด้วยความที่ลายมันบางหน่อย
ไม่ได้ลึกมาก
อ่าแล้วมันไม่ได้แข็งมากนะครับ
ใช่
แต่มันให้การยึดเกาะที่ดีแน่นอน
ถ้าในในยิมในร่มนี่ไม่น่ามีปัญหา
หายห่วงหายห่วง กลางเท้าเท่าที่ดูนะ ไม่ได้มีตัว torsion อะไรเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับ เนี่ยจะโชว์ที่โฟม React ไปเลย
ทั้งก้อน
ทั้งก้อนไปเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีการเว้าตรงนี้เพื่อให้การเคลื่อนไหวของหน้าเท้ากับกลางเท้าส้นเท้าตรงนี้มันสามารถงอได้ดีขึ้น
ใช่ อืม ครับ
นะครับ การวิ่งอะไรอย่างเงี้ยการทรงตัว
น่าจะเพิ่มแรงดีด
ก็ทำให้มัน smooth มากขึ้นนั่นเอง
อืม
นะครับ ความเบาเนี่ย
อืม
ตัวนี้เบา
ใช่
ถือว่าเบาเลยนะครับ
อืม
ที่เหตุผลที่เขาใช้โฟม React ก็เพื่อความเบาเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับ แต่มันจะเบาให้สุด ตัว body มันต้องเบาด้วย
ใช่
นะครับ material ที่เขาใช้เนี่ยมีสอง layer เหมือนกัน
ครับ
นะครับ layer บนกับ layer ที่ซ่อนข้างใน layer บนเนี่ยเอ่อดูแล้วจะเป็นลักษณะของ หนังสังเคราะห์เป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับตัวนี้
ครับ ครับ
ให้ความทนทาน
อืม
เบาและระบายอากาศดีนะครับ
อืม
เป็นหนังสังเคราะห์ซึ่งเขาจะมีกิมมิคในการใส่ ผมเรียกว่าอะไรอะ พี ยู หรืออะไรไม่รู้ เป็นรูปรูปคลื่นอะน้ำตกกระทบแล้วกระจายออกอะเป็นลายน้ำที่กระจายออกกระเพื่อม
เหมือนเป็นลายเหมือนเป็นลาย กระเพื่อม อืม
นะครับ ตัวนี้ใส่มาเป็นลูกเล่นมีโลโก้
ครับ
Nike Fuse มาให้นะครับ
ครับ
แล้วก็จุดเด่นของรุ่น จี ที ที่เป็นโลโก้ซ้อนกัน อ่ะส้มดำสองสองข้าง
เป็นดีไซน์ อืม
ตัวนี้เป็นดีไซน์นะครับ
ครับ
จะมีรูตะข่ายที่ระบายอากาศเยอะๆซ่อนอยู่หน่อยๆ
อืม อืม
เนี่ยบริเวณบนด้านบนโลโก้
คือพูดง่ายๆว่าเน้นเบาอ่ะ
เน้นเบาเน้นเบา
อืม
นะครับมีการเจาะรูเรื่อยๆเลย
ครับ
นะครับมีการย้ำบริเวณรอยต่อของลิ้น
ครับ
นะครับกับการใช้วัสดุที่เป็นยางเพิ่มเข้ามานะครับป้องกันการลุ่ยการฉีกขาด
ครับ ใช่
นั่นเองตัวนี้เชือกเป็นแบบแบน
ครับ
นะครับก็อันนี้ผมมองว่ามัน ดึงกระชับยากนิดนึง
อืม
นะครับต้องค่อยๆดึงทีละขั้น
ครับ
แต่ข้อดีของมันคือมันไม่คลาย
ใช่
นะครับซึ่งหมายว่าถ้าคุณรั้งเชือกได้ดีแล้วมันจะเข้ากับลูกเท้าคุณได้ดีมาก
ใช่ครับ
นั่นเองครับมีการเล่นกิมมิคตรงเนี่ยกลมๆ
เป็นดีไซน์เนาะ
บริเวณ ข้อเท้าหน่อยซึ่งตรงนี้เขาจะทำแบบนูนๆนะเขามีฝังโฟมอยู่ข้างในปูดๆหน่อยตัวนี้เวลาดึงรัดเข้าไปอ่ะมันจะแบบมี
อืม ครับ อืม
support
จะนุ่มๆ
จะนุ่มๆนะครับก็จะไม่บาดเท้าวัสดุตรงขอบตรงนี้ไม่คม
ใช่ ใช่ครับ อืม
นะครับตัวนี้ใส่แล้วก็จะไม่บาดเท้า
ครับ ครับ
นะครับมีหูช่วยสวม
ครับ
นิดนึง
อืม
นะครับตัวข้อตรงนี้ไม่เชิงต่ำเนี่ย
ครับ
วัสดุตรงนี้เป็น support เลยนะ
ประมาณมิดเนาะ
ประมาณมิด
ใช่
ประมาณมิดแต่ไม่สูงมากเป็นมิดที่ไม่สูงมากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จับดูด้านในมี โฟมมีฟองน้ำบุอยู่
อืมแข็งแรงพอสมควรเลย
แข็งแรงตรงนี้ใส่แล้วถ้า support fit พอดี
อืม
ส้นจะไม่เลื่อน
ใช่ครับล็อกเรียบร้อย
นะครับ ตรงส้นแข็งนะครับเพราะนั้นช่วยในการออกตัวแน่นอน
อืม ครับ
นะครับตรงลิ้นนะครับ
แอบเก๋นะเฮียชอบตรงลิ้นนะพี่
เนี่ยเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ผมบอกว่าเอามาเคลือบด้านหน้ารองเท้าตรงนี้แต่อันนี้มันใช้เป็นสีฟ้านะ
ใช่ ครับ
บางๆ
เออ
แต่ว่าใส่ไอ้โฟมฟองน้ำปูดๆให้เป็นดีไซน์ตัวนี้ไม่ได้
ปั๊มนูนขึ้นมา ใช่ครับ
support อะไรหรอก
อืมเป็นดีไซน์ล้วนๆใช่
ดีไซน์นะครับเหมือนกดปุ่มปิ๊ดเปิดเร่งเครื่อง
ประมาณนั้น
น่าจะออกแนวรถสปอร์ตหรือเกมหน่อยๆ
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับแม่ลิ้นตรงเนี้ยตรงกลางไล่มาก็จะเป็นปูดๆซึ่งด้านในไม่มีอะไรนะ
อืม ก็จะมี ปั๊มนูนยาวๆขึ้นมา ใช่
ด้านในก็จะเป็นแบบไอตัวผ้าตัวนี้บางๆเฉยๆ
ครับ
นะครับขอดูข้างในนิดนึง
อืม
ด้านในเฮียไอแผ่นรองข้างในอ่ะ
ครับ
แกะได้ป่าวะ เฮ้ยได้ผมดึงมาเลยแล้วกันให้ดูหน่อยๆแล้วกันเนี่ยไอแผ่นรองสีดำด้านใน
ครับ
เป็นเป็นยางที่มี support นะครับเฮียบีบดู
อ่าโอเคเด้งเด้ง
อ่ะผมผมไม่ดูในกล้องนะเนี่ย
เด้งเด้ง
มันไม่ใช่แผ่นโฟม
ไม่ใช่บาง
แต่เป็นแผ่นยางที่มี support นุ่มๆหรือตัวนี้เป็นโฟม
ๆครับ
React อีกชิ้นหนึ่งแบบเต็มเต็มเท้าอยู่ด้านในซ่อนอยู่
ไม่แน่ใจเนาะ
นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นเลยซึ่งตัวนี้ก็จะยิ่งช่วยในเรื่องของ
อืม
cushion เข้าไปอีก
ครับ
ก็เนี่ยคือทั้งหมดของ ตัว GT Run แหละ
ครับ
นะครับซึ่งภาพรวมผมบอกได้เลยนะ court feel ในการเด้งของ Zoom Air หน้าเท้าเนี่ย Zoom Strobel ตรงนี้
อืม
คือดีมากๆนะครับสำหรับสายวิ่งเนี่ยต้องการเตะพื้น
ครับ น่าจะถูกใจ
ออกตัว
ครับ
น่าจะถูกใจแต่ว่าส้นเท้าเองก็มีระบบแอร์ที่รองรับแรงกระแทกอยู่เหมือนกันเพราะนั้นเรียกได้ว่าก็เล่นได้ทุกตำแหน่งแหละ
อืม ครับ ใช่
นะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือน้ำหนักมันเบา
อืม
น้ำหนักมันเบาแล้วก็ มีการดีไซน์ที่ โฉบเฉี่ยวอะดูสมัยใหม่หน่อย
ใช่ครับ
นะครับ จะไม่ค่อยเหมือนรองเท้าบาสแบบเดิมๆเท่าไหร่
ใช่
ก็ขอบคุณที่ติดตาม
อืม
นะครับ คราวหน้าก็อาจจะมีรองเท้า Nike ออกมาให้ดูกันอีก
ต่อไปคงจะมีหลายๆรุ่นละให้ได้ดูกัน
Nike Adidas
ครับ Under Armour
Under Armour Peak
Anta
Anta
แล้วแต่
แล้วแต่
แต่ตัวแปรคือต้องให้น้องๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้เรา
ถูกต้องนะครับ
Subscribe Channel เรานิดนึง
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มีโอกาสที่จะร่ำรวย
นะครับ แล้วเราก็จะอาจจะส่งคืนรองเท้าดีๆเป็นรางวัลให้กับน้องๆเราต้องรวยฮะ
เราจะรวยไหมเนี่ยเนี่ย เราต้องรวยใช่ป่ะเพื่อที่เราจะได้ตอบแทนน้ำใจของน้องๆเด็ก
เราต้องรวย ถูกต้องครับตอนนี้น้องๆแค่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราก่อน
ๆ โอเค
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามหารองเท้ารุ่นดีๆ
อ่า
มาให้ได้ ดูกัน
ฝากเอาไว้
ครับผม
นะครับฝากติดตามด้วย บ๊ายบาย
สิ่งนี้ก็โดนอีกแล้ว
โดนก็ซื้อไง
โดนก็ซื้อใช่ไหม
โดนก็ซื้อ
โอเค